ขอต้อนรับกลับเข้าสู่รายการ Doctor Smith ในช่วงที่ สอง แล้วนะครับ แน่นอนว่ายังอยู่กับน้องตีนะครับ เอ เอฟ แล้วก็อาจารย์นลินีนะครับ ผู้เชี่ยวชาญนะครับ ทางด้านพัฒนาการและก็พฤติกรรมเด็กด้วย เมื่อสักครู่นี้เราคุยกันนะเกี่ยวกับกลุ่มเด็กออทิสติก
ครับผม อืม
ว่ามีอาการผิดปกติอย่างไรบ้างนะครับ มาถึงในช่วงนี้เรามาดูกันดีกว่าว่าจะมีส่วนในการช่วยพัฒนาการของเด็กเหล่านี้ยังไงบ้างครับ
อืม ครับผมผมขอเริ่มคำถามที่ว่าอย่างสมมติอย่างเด็กออทิสติกเนี่ยจำเป็นไหมครับว่าจะต้องเอ่อเอามาให้ทางศูนย์ฝึก
เออ ต้องเข้าโรงพยาบาลหรือต้องเข้าศูนย์หรือเปล่า
อ่าหรือว่าหรือว่าหรือว่าถ้าเลี้ยงที่บ้านอย่างเดียวก็ได้ครับ
ค่ะ ก็คือส่วนใหญ่เด็กที่มาเนี่ยคือคล้ายๆพ่อแม่มารับการบ้าน
อืม
นะคะ ว่าจะต้องกลับไปดูแลลูกที่บ้านหรือเล่นกับเขาอย่างไร
ครับ ครับ
นะคะ แล้วก็ต้องมารับอย่างสม่ำเสมอ เพราะว่าพอเอากลับไปเล่นกับลูกเนี่ยลูกดีขึ้นการบ้านก็อาจจะเริ่มเปลี่ยน
อืม ครับ ครับ อ๋อ คุณหมอก็มาดูว่า เอ้ย พัฒนาการเป็นยังไง
ค่ะ
ให้โจทย์ใหม่กลับไป
ค่ะ ค่ะ
โอ้ เหมือนบ้าน เอ เอฟ เลยนะครับ รับโจทย์ใหม่ไปเรื่อยๆนะครับ
ครับผม <laughs> แต่โจทย์คนละแบบนะฮะโจทย์คนละแบบ
ต้องมารับ โจทย์คนละแบบ
เออ
แต่
อย่างนี้ทางบ้านเนี่ยครับ พอรับโจทย์ไปแล้วเนี่ยต้องทำยังไงบ้างนะครับ
ค่ะ ส่วนใหญ่เวลาเราจะฝึกเด็กเนี่ยเราแบ่งเป็นสองประเด็นเอ่อ
ครับ
เวลาเราเลี้ยงเด็กเนี่ยหมอจะแนะนำพ่อแม่ก่อน
ครับ
การเลี้ยงเด็กเหมือนปลูกต้นไม้
อืม
สมมุติเราปลูกมะม่วงเราก็คงอยากให้มันออกเป็นมะม่วงนะ
ครับ อ๋อ ใช่ครับ แน่นอนครับ <laughs> ถ้ามันออกอย่างอื่นก็งงเหมือนกันนะเอ๊ะ
โอ้โหถ้าอยากออกให้เป็นแตงกวาผมก็ไม่ได้
เป็นออกมานี่งงเลย
คราวนี้ถ้าถ้าผลออกมาไม่ดี ก็เหมือนเด็กเราเลี้ยงมาแล้วพัฒนาการเขาไม่ดี เพราะฉะนั้นเวลาที่เราปลูกต้นไม้แล้วผลออกไม่ดีเนี่ย
อืม
เวลาเราแก้ไขเราไม่ได้ไปแก้ที่ผล เราจะรู้ว่าชาวสวนจะย้อนกลับไปดูที่ลำต้นและราก
ครับ จริงเนาะ เราจะไปทำอะไรกับลูกเนี่ยมันไม่ได้ละ
อ่า จะไปเติมปุ๋ยใส่โดยตรงเนี่ยไม่ได้
ครับ
คราวนี้ในในส่วนของรากของมนุษย์เนี่ยก็เทียบได้กับสมอง
อืม
เราก็ต้องมารู้ว่าเด็กเรียนรู้ด้วยวิธีไหน ซึ่งไม่เหมือนผู้ใหญ่
ครับ
ผู้ใหญ่เนี่ยเราเรียนรู้ด้วยภาษาและความคิดเหมือนตอนนี้เรากำลังคุยกัน
ครับ
เราใช้ภาษาไทย
ใช่
หรือเรา
เด็กนี่เขาเรียนรู้ยังไงอะครับ
เขาเขาเรียนรู้ผ่านประสาทสัมผัสและการเคลื่อนไหว
อ๋อจากการเล่น
นะคะ
จากการสัมผัสของเขา
อ่าใช่ใช่ เพราะฉะนั้น
เออครับ
ในในส่วนรากเนี่ย คนที่จะให้การบ้านคุณพ่อคุณแม่กลับไปปรับปรุงรากเนี่ยก็คือนักกิจกรรมบำบัด ซึ่งเขาจะประเมินก่อนว่าตอนนี้เด็กมีปัญหาอะไร
ครับ
แล้วจะใส่ยังไงให้บ้างนะคะ ในส่วนลำต้นเนี่ย
ครับ
เราจะเทียบกับว่าเหมือนกับการที่เด็กมีปฏิสัมพันธ์กับสิ่งแวดล้อมนอกนอกตัวเขา
ปฏิสัมพันธ์รอบตัวเนี่ยครับ มีขั้นอะไรบ้างครับ
ใช่ค่ะ เอาง่ายๆขั้นที่พ่อแม่พามาหาคือลูกไม่พูดเด็กจะพูดเนี่ยอยู่ที่ที่ขั้นห้า
ลูกไม่พูด ขั้นที่ห้านะ ถึงถือว่าถึงจะ
ใช่ค่ะ ถึงจะพูดได้
ผมก็ผ่านมาหลายขั้นเหมือนกันนะครับอาจารย์
ใช่ค่ะ เพราะว่ากว่าเด็กไม่งั้นเด็กเกิดมาปุ๊บก็ต้องพูดจริงไหม
ครับ อ๋อจริงครับ
อืม
เมื่อพัฒนาการพร้อมถึงจะพูดได้ก็ขั้นห้าเพราะฉะนั้นเด็กบางคนเราก็ต้องมาดูว่าเอ๊ะตอนนี้ขั้นหนึ่งกับสองเขาดีไหมปกติเวลาเราประเมินเนี่ยเราก็จะให้เด็กเข้ามาในห้องเราก็จะสังเกตว่าของเล่นที่มีอยู่ในห้องเนี่ยเด็กเดินเข้าไปเล่นเองหรือเปล่าหรือมัวแต่เล่นกับตัวเองอยู่หรือแบบพอเห็นจอคอมพิวเตอร์คุณหมอเปิดก็วิ่งเข้ามาที่จอ
อืม ครับ อืม ครับ อ๋อครับ ครับ ครับ อ๋อ อ๋อ ครับ
อะไรอย่างเงี้ย
อืม
คือถ้าเด็กสนใจของเล่นได้ด้วยตัวเองเราถือว่าขั้นนี้ไม่เลวขั้นที่สองก็จะเป็นขั้นที่เกี่ยวกับการปฏิสัมพันธ์กับผู้ใหญ่
อ๋อ ครับ
ที่เล่นสนุกเราก็จะเริ่มเข้าไปเล่นกับเด็กมาแจ๊ะแจ๊ะ
ครับ
หาของเล่นมาชวนเล่น
อ๋อครับ
แล้วก็เราก็จะดูว่าเด็กเนี่ย เอ๊ะ เวลาเขาเจอเด็กวัยเดียวกัน
ครับ
หรือว่าเจอเด็กต่างวัยเด็กที่โตกว่า
ครับ ครับ
เด็กที่เล็กกว่าเขาสนใจไหม
ครับ
ถ้าขั้นสามเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของการสื่อสารผ่านภาษากาย
อืมครับเช่น
เด็กรู้จักมองไหม เราชี้ชวนดูจิ้งจก
อ๋อ แล้วจิ้งจก จิ้งจกมีไหม?
อ่าพอเราชี้ปุ๊บ
อ๋อแต่ถ้าเกิดชี้ไป
เออ ไม่มองตามอ่า
อันนั้นอันนั้นผิดปกติละอันนั้น
อ๋อ
ใช่ หรือว่าถ้าถ้าเราเขาเราชี้แล้วเขามองเราก็จะถามว่า
ครับ
เอ๊ะ เวลาเขาอยากได้เขาทำยังไง เขาชี้เป็นไหม
อ๋อ จะเอา จะกินอะไรอย่างงี้
อ่าหรือว่ากวักมือเรียกเป็นไหม
ครับ
ส่ายหน้าพยักหน้าเป็นไหม คือภาษากาย ขั้นสาม
ครับ
อ๋อเริ่มภาษากาย
จะเป็นเรื่องของสื่อสารผ่านภาษากาย
อ๋อ ขั้นสี่ครับอาจารย์
ขั้นสี่จะเป็นเรื่องของขั้นของดูว่าเด็กมีมีการแก้ปัญหาระดับพฤติกรรมได้ดีไหม
อ๋อ นี่ก่อนที่จะพูดอีกใช่ไหมครับ
ใช่ใช่
ผมว่าดูเหมือนดูเหมือนจะยากกว่าอีกนะ
การแก้ปัญหาเฉพาะหน้า นะครับ
ใช่ใช่ก็คือก็คืออย่างยกตัวอย่างนะคะ
อ๋อ ครับ
อย่างของเล่นอย่างเงี้ย เวลาสมมติเด็กบางคนอาจจะเข้ามาแล้วสนใจ
ครับ ครับ
อ่าผมผม
อ่าเขาจะเล่นกับเด็กใช่ไหมคะ
อ่
สนใจไหม
หรือ
า
ครับอ่า
ว่าอันนี้เป็นจริง
สนใจอันนี้ขั้นหนึ่งโอเค
อ่าเรื่องอันนี้สนใจอันนี้
ปฏิสัมพันธ์ได้
ค่ะ
สนใจโอเค
นะครับ
คือเด็กบางคนเขาก็จะอาจจะเล่นให้สนุกก่อน เสร็จแล้วพอสักพักหนึ่งสมมติเราจะแกล้งปิด
ครับ
เขาเขากด เอ๊ะทำไมมันไม่ได้ เขาก็อาจจะใช้เป็นวิธีดึงหนี
เขาจะมีวิธี
อ๋อ
หรืออาจจะดึงมือ
อ๋อแบบอ่ะอย่ามาปิดสิ
อ่าจริง
อะไรอย่างงี้นี่คือเริ่มต้นการแก้ปัญหาเฉพาะหน้าเป็น
ใช่เรา เราก็จะดูว่าเขาแก้ปัญหาเนี่ยเขาสามารถที่จะยื้อตื้อสู้กับเราได้นานสักกี่รอบเด็กบางคนสมมติทำรอบสองรอบไม่สำเร็จสักทีไปดีกว่า
อืมนะครับ
ฉันไปเล่นอย่างอื่นละ
<chuckles> อ่า
อืม
เด็กออจะเป็นอย่างนี้
อันนี้ถือว่ายังไม่ผ่านในขั้นนี้
ใช่หรือว่าแก้ปัญหาเหมือนกันแต่ใช้วิธีไม่หลากหลาย
นี่ก็เรื่องใหญ่เหมือนกันถึงจะเข้าสู่ขั้นที่ห้า
ครับ
ใช่
นั่นคือการพูด
ใช่ พูดแล้วแล้วก็มาพร้อมกับการเล่นสมมุติ
นะครับ อ๋อ เริ่มบทบาทตัวเองได้
ใช่
หนูเป็นอย่างนั้น
ใช่
เป็นหมอนะวันนี้
อ่า
อะไรอย่างนี้นะ
อาจอาจจะไม่พูดออกมาว่าหนูเป็นหมอแต่
อืม
ครับ
ว่าเห็นเครื่องมือแพทย์ก็อ๋อหยิบมา
ทำเป็น
ทำท่าตรวจ
อืม
หรือเห็นพวก
โอ้ครับ
อุปกรณ์เครื่องครัวของเล่นก็เอามาทำท่าเล่นอะไรเงี้ยมันจะมาพร้อมๆกัน
ครับ โอ้โฮ
ซึ่งขั้นนี้คนที่จะช่วยก็จะเป็นนักจิตวิทยา
ครับ โอ้
เราก็จะมีห้องสำหรับให้เด็กเล่นโดยเฉพาะ
ครับ อย่างพวกของเล่นนี้เป็นตัวอย่างนิดหนึ่งเนี่ยนะครับ
ค่ะ
เราทำอะไรกับพวกมันบ้างอะครับสมมุติว่าลูกบอลเนี่ยครับ
อืม ค่ะ ถ้าถ้าเป็นนักกิจกรรมบำบัดมาใช้เนี่ยเขาก็อาจจะตั้งฐาน ระหว่างฐานเนี่ยเขาก็จะมีแบบว่าเด็กอาจจะต้องเดินข้าม
ครับ
ถ้าเขาทำอุปสรรคเดินข้ามบ้าง ลอดใต้โต๊ะบ้างปีนขึ้นไปบ้าง
ครับ ครับ
หรือกระโดดบ้างเพื่อที่จะเอาลูกบอลจากฟากหนึ่งไปอีกฟากหนึ่ง
ครับ อ่า หนูไปหยิบอันนี้มานะ อย่างงี้ใช่ไหมครับ
อ่าหรือว่าเอาเอาลูกบอลสีแดงไปใส่ตะกร้าสีแดงสมมุติอย่างเงี้ย แต่อันนี้อันนี้คือต้องต้องเด็กต้องเหมาะที่ที่จะฝึกเรื่องนี้แล้ว
ครับ
แต่ถ้าเป็นในเชิงของลำต้นก็คือนักจิตวิทยาเล่นเนี่ยนักจิตวิทยาก็อาจจะวางบอลไว้
ครับ
แต่ถ้าเด็กบังเอิญจะสนใจก็อาจจะพอเขาถือบอล
ครับอ่าสมมุติวางไว้นะครับ
เราก็อาจจะถือบอลอีกลูกหนึ่งไปกระแทกกับเขาหรืออาจจะแกล้งทำเป็นแบบว่าเหมือนกับโยนรับกันอะไรอย่างเงี้ยหรือหรือถ้า
เทคนิคเยอะ
ยัง
เด็กบางคนที่ไม่สนใจใครเลยลองเป่า
มาก
bubble อันนี้เป็นตัวซื้อใจเด็กใช่ใช่ที่เป่าแล้วเป็นฟองๆเด็กก็จะแบบ
ไอ้ไอ้ฟองสบู่เนี่ยเหรอครับอ๋อส่วนใหญ่จะ จากประสบการณ์นี่
อ
สนใจ
ได้ผล
ส่วนใหญ่จะ
ืม
ใช่ไหมครับ
ซื้อใจเด็กได้ค่อนข้างเยอะต้องต้องดูตามนั้นค่ะค่อยๆเปิดใจเขา
เออ เราคุยกันถึงห้องที่เป็นห้อง Play Therapy แล้วนะครับ ยังมีห้องของนักกิจกรรมบำบัดด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ในห้องนี้เกิดอะไรขึ้นบ้างครับ อาจารย์ครับ
<laughs>
ห้องกิจกรรมบำบัดเนี่ยครับ
ก็ก็จะมีอาจจะมีชิงช้ามีอุปกรณ์ขนาดใหญ่เพื่อเอาไว้ให้เด็กได้ปีนป่ายได้เล่น
อ๋อ อืม
แล้วก็ดูว่าจะเล่นในระดับขั้นไหนก็ขึ้นกับขั้นพัฒนาการของเด็ก
ฟังดูแล้วเนี่ยนะครับ กิจกรรมพวกนี้เนี่ยฟังดูแล้วเหมือนกับว่าเป็นการเลี้ยงดูเด็ก
ค่ะ
หรือการเล่นกับเด็กธรรมดา
ค่ะ ค่ะ
แต่จริงๆซ่อนไว้ถึงทฤษฎีเยอะแยะเลยเนาะตีว่าไหม
โอ้เยอะ เยอะมากแล้วก็มีความละเอียดอ่อนมากค่อนข้างมากอืม
ครับโหและอีกอย่างหนึ่งเลยนะครับที่น้องตีทำเนี่ยก็เป็นโอกาสที่ดีมากๆเพราะว่าได้มีละครเวทีนะครับที่เป็นการกุศล
ครับผม ครับผม
นะครับเพื่อช่วยเหลือน้องๆเด็กพิเศษด้วยใช่ไหมครับละครจะเล่นที่ไหนยังไงบ้างครับ
ใช่ สำหรับละครเวทีนะครับเรื่องเด็กพิเศษนะครับก็จะเล่นในวันที่ ยี่สิบสอง ถึง ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์นะครับแล้วก็ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์นะครับแล้วก็ หนึ่งถึงสาม มีนาคมนะครับที่
โอ้มีหลายรอบเลยนะครับ
อ่าหลายรอบครับจะเล่นที่ห้องออดิทอเรียมชั้น ห้า นะครับหอศิลป์กรุงเทพนะครับแล้วก็ใครอยากจะซื้อบัตรเนี่ยก็ search เข้าไปที่ ดับเบิลยู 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 อี ขีด บุ๊กกิ้ง ดอท คอม ครับผมรายได้ส่วนหนึ่งหลังหักค่าใช้จ่ายเนี่ยก็จะนำไปมอบให้กับเด็กที่เป็นออทิสติกด้วย
วันนี้ขอบคุณตีมากๆเลยนะครับ
ขอบคุณครับคุณหมอโอ
ครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับขอบคุณคุณหมอมากครับ
ครับเดี๋ยวติดตามนะครับในช่วงหน้าครับเรามาตอบคำถามจากคุณผู้ชมทางบ้านในออนไลน์คลินิกครับคุณหมอนลินียังอยู่กับเราครับ
ครับ
Doctor Smith.